เฮ้ย โอเค นี่แหละคือ Celestial Being ก็เป็น Super Limited ตัวต่อมานะ ไม่แปลกนะที่มันจะมี intro ของมันเอง แต่เหมือนเขาลืมทำตัวหนึ่งไป แต่ช่างเถอะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile แล้วก็ที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือหุ่น Super Limited ลำดับที่ เก้า ของเกมนี้ ซึ่งก็ไม่หลุดโผเลยจากที่เราเคยคุยกันมาหลายครั้งแล้วกับ gundam zabanya หรือ zabanya จะเรียกอะไรก็แล้วแต่เพราะมันก็ชื่ออ่านกันได้เหมือนกันนะครับ จาก Gundam Double O Movie ทีนี้ก็ครบแก๊ง Celestial Being ในภาค Movie กันหมดแล้วฮะ แถมมาเป็น Super Limited ด้วย งั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่มีเสียง lock on ด้วย ให้ฉันจัดการเอง ก็จะเห็นว่าตอนนี้ที่ผมได้อัดอยู่ก็เป็นช่วงที่หมดช่วงเปิดตู้ zabanya ไปนานพอสมควรแล้ว แต่เท่าที่อัปเดตได้ก็ตอนนี้จะมีอีเวนท์ที่กำลังจะใกล้หมดในวันนี้แล้วนะครับ ก็คืออีเวนต์เกียนสล็อตจาก Gundam Build Fighter Tri ตามที่ได้คุยไว้ในคลิปที่แล้วเลย เราก็จะมาเจาะลึกกับตัว หุ่นที่เข้ามาเป็น Super Limited เมื่อไม่นานมานี้นะครับ อย่าง gundam zabanya จำเอาไว้ง่ายๆว่าดับเบิลโอควอนต้ากับตัวนี้เป็นหุ่น Super Limited ราฟาเอลกับ harute เป็น S Limited ธรรมดา ส่วน Brave Commander ก็เป็นหุ่นแรกจากลาวันแคลน ถ้าให้นับแบบเนียนๆก็ X Repair สี่ ก็เป็นหุ่นจากอีเวนต์เมื่อนานมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าจะมีหุ่นจากภาค Double O Movie แบบร่างพิเศษพิเศษอะไรอีกหรือเปล่า งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า zabanya เกมนี้ในเมื่อมันเป็น Super Limited ทั้งทีนั้นจะทำอะไรได้บ้างนะครับ
敵の増援に包囲される前に行きます。
มา มาดูกันว่าตัวหุ่นมีอาวุธอะไรให้ใช้บ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็น เจ เอ็น Pistol ที่มีทั้งหมด เจ็ด นัด แต่สามารถกดยิงได้รัวๆนะครับ โดยที่ไม่ต้อง dash สาม นัด ตามที่เห็นนี้ แล้วก็ถ้าเป็นด้านหลังก็จะเป็นยิงแบบ sniper นะครับ อาวุธอย่างต่อมาแน่นอนว่าตัวหุ่นนั้นไม่จำเป็นต้องไปฟันใคร ตัวหุ่นเป็นตัวยิงล้วนๆ ถ้าฟันของมันจึงกลายเป็น missile กับปล่อยบิดแทน กดฟันธรรมดาก็จะเป็นปล่อย missile ส่วนถ้าเป็นด้านหลังก็จะเป็นปล่อยบิด ตามที่เห็นนี้นะครับ ทุกอย่างมีทั้งหมด สอง นัดเหมือนกัน มาดู skill แต่ละ skill skill แรกเป็นกางบิดพร้อมกับออกมายิงแบบปาดๆนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นด้านหลังก็จะเป็นการส่ง บิดออกมาตั้งเพื่อยิงกระจายรอบๆ ซึ่งสามารถชาร์จได้ เมื่อชาร์จแล้วก็จะเป็นการกางออกมายิง beam ใหญ่ ส่วน skill สอง แน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ของหุ่นตระกูล Lock On คนน้องก็คือโล่ ซึ่งโล่ตัวนี้นั้นมีวิธีการทำงานต่างจากโล่ทั่วๆไปในเกมนิดหน่อย เรากดส่งธรรมดาก็จะเป็นการกันให้ตัวเอง ส่วนถ้าเกิดกดด้านหลังก็จะเป็นการกดส่งให้กับเพื่อน ซึ่งวิธีการทำงานของมันก็คือเห็นจำนวนตัวเลขที่มันเป็นเลขหลักเดียวใช่ไหม มันจะค่อยๆถอยหลังไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนเหลือศูนย์กันอาวุธประเภทยิงได้ทุกอย่างไม่สามารถกันฟันได้ เมื่อหมดแล้วก็ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมรอ reload ใหม่ ในเรื่องของ combo ก็เนื่องจากว่าหุ่นไม่มีฟันก็มีแต่ combo ยิงล้วนๆ ก็จะมีกดยิงแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งกับ กดยิงแล้วก็กางโล่แค่นี้ครับ ส่วนอันนี้ปกติทำได้แล้วไอ้กดยิงแล้วก็ตามด้วยฟันที่เป็น missile ทีนี้มาดูท่าไม้ตายที่เป็นท่าเดียว ของตัวนี้ ก็คือกางแผงออกไปยิงเป็น ulti YOLO ซึ่ง ulti มันจะมีเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งในขั้นที่สี่ของตัวหุ่น ถ้าหากปลดได้ก็จะเปลี่ยนไม้ตายจากการยิงแบบเมื่อกี้เป็นยิงแบบกาดจากบนฟ้าลงมาเหมาะสำหรับใครที่อยากได้ความเท่เหมือนในหนังโรงนะครับ รับรองรับประกันของดีได้แน่นอน ทีนี้มาพูดถึงเรื่องความรู้สึกในตัวนี้ก็เท่าที่ดูก็อาวุธแทบจะดีสมกับเป็น super limited เช่นเคย ในฐานะที่มันก็เป็นหุ่นของ Lock On วิธีการเล่นก็สามารถยิงได้ทุกๆแนว มีข้อที่ติอยู่อย่างเดียวก็คือโล่ของมันที่มันไม่กันฟันนั่นแหละทำให้เวลาที่เจอตัวที่มันมีโล่กันข้างหน้า หรือว่าเข้ามาไวๆอย่างเช่นพวกอินจัสบาวทอสหรือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถเข้าฟันได้ไวๆก็อาจจะเสียเปรียบถ้าหากรักษาระยะยิงไม่ดี แต่ต้องยอมรับว่าตัวหุ่นมันมีอาวุธยิงหลายอย่างสามารถเอาไว้ยิงจากที่ไกลๆได้หมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนที่เล่นตัวนี้ว่าคอยยิงอีกฝั่งหนึ่งยังไง มีอาวุธอะไรที่เหมาะสมก็ลองใช้ดูครับ หลักๆแล้วถ้าเกิดคนเข้ามาใกล้ๆก็มีอยู่สองอย่างก็มียิงแบบปล่อย missile กับยิง ปาดจากข้างหน้าอย่างนี้ อยากได้ damage หนักๆก็ กางออกไปยิง beam ใหญ่ก็ได้ ดีตรงที่ว่าไอ้ beam snipe ข้างหลังเนี่ยมันสามารถยิงต่อเนื่องได้สามนัดเลยถ้าทำดีๆ แต่หลักๆเอาไว้ยิงสกัดก็พอฮะกะยิงไปเรื่อยๆในเมื่อมันฟันไม่ได้ฮะโอเคงั้นก็ไป ลงสนามจริงกันเลยดีกว่าสำหรับทีมที่ผมจะเอาไปลงก็เนื่องจากว่าช่วงนี้อยากหาหุ่นอะไรแปลกๆเล่นก็จัดทีมตามนี้ฮะโอเคงั้นก็ไป ตบบอทเอาฤกษ์เอาชัยเช่นเคยก่อนที่จะไปตบบอทในหนึ่งหนึ่งกับสองสองอีกที ก่อนอื่นเนี่ยก็นี่ก็คือหุ่น super limited ระดับที่ เก้า ที่เข้ามาในเกม หลังจากที่มันมีข้อมูล หรือว่าข่าวลือหลุดอะไรมาหลายต่อหลายครั้ง ทีนี้เนี่ยหุ่นก็ตามที่บอกไว้มันมาครบคู่กันแทบจะหมดทุกตัวแล้ว ถ้าไม่นับเพเนโลเป้ที่เพิ่งเข้ามารอคุซี่ทีเนี้ยเราก็มารอลุ้นกันอีกครับว่ามันจะมี super limited ตัวไหนอีกนอกจากที่มันเข้ามาเป็นคู่กันเกือบหมดแล้ว ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดมันจะทำร่างพิเศษพิเศษ อย่างเช่น Double O Quanta Full Saber อะไรเงี้ย เป็นสายฟันจ๋าๆแล้วก็มี Unicorn Perfect ถ้ามีนะก็ดี อ่ะ ปล่อย missile ไปก่อนเลย อาวุธทุกอย่างมันแม่น ในในระดับหนึ่ง แต่ beam ใหญ่นี่รับรองว่าแม่งเฮี้ยจริงๆ คือเข้าไปปล่อยใกล้ๆหรือว่า จะยิงก่ายยังไงก็ถอยโดนอยู่แล้วฮะ โอ้ อันนี้ตัวอย่างที่ไม่ดี อืม ยิง spare snipe อ๋อไม่ทัน โอเคโลมาละ ป้องกันตัวเอง อืม จริงๆ ปืนหลักนี่เอาไว้ยิงแบบว่ารอแก้ขัดตอนคนเข้ามาใกล้ๆก็ได้ มี punish ซะ พวกแบบคนเล่น extreme ใครยิงสวนมาแล้วก็กดชาร์จยิงทิ้งเอาไว้เลยฮะ อืม อืม Missile missile เรื่อยๆ คือมันออกแบบมาก็ไม่ไม่แตกต่างอะไรจากเกมหลักมากเท่าไหร่มีแค่แบบว่าอาวุธมันจะโกงเพราะมันเป็น super limited เท่านั้นแหละ ตัวหุ่นลองเอาไปเล่นจริงๆนี่คือ ถ้าเล่นยิงเก่งๆเป็นนี่น่ารำคาญมากๆเสียดายต้องโล่อะถึงมันจะสามารถกางได้แล้วก็กัน อาวุธทุกอย่างที่เป็นยิงแล้วมันไม่ลดด้วยฮะเนี่ยเห็นป่ะมันโดนยิงแล้วมันก็ค่อยๆลดไม่ได้แบบว่ายิงลดอะไรเยอะขนาดนั้น มันค่อยๆลดตามจำนวนฮิตไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็เสียแค่มันไม่กันฟันเท่านั้นแหละไม่งั้น เทพซ่า ถึงบอกไงว่าถ้าเกิดเจอหุ่นที่มันเข้าโหดก็อาจจะเสียเปรียบได้ โอ้ย ตอนเล่นหุ่นอะไรภาคดับเบิลโอเนี่ยเราเบียวไปเยอะแต่หุ่น zabanya นี่เบียวไม่ออกเพราะว่า หุ่นมันเน้นยิงมันอย่างเดียว <laughs> แถมมันต้องใช้สมาธินิดนึงด้วยแม่งของอาวุธยังเยอะจัดไม่รู้จะใช้อะไรดี ว่าไปนั่นฮะ มันมันเป็นหุ่นที่แบบว่าเอาไว้ปราบคนเข้ามาใกล้ๆไม่ได้โอ้โหแม่งกันข้างหน้าแต่ไม่เป็นไรอันตีมันเป็นบุ๋มฮะ การรอกันเลยมายัง อืมเฮียบอดฉลาดโอเคไม่เป็นไรไอ้นี่หายไปพอดีนี่แน่ แปะ อยู่ใกล้ๆก็ส่งบิดไปเดี๋ยวก็โดนสักอัน มีเท่าไหร่ก็ส่งไปหมดนะครับไม่ต้องไม่ต้องกัก มีอาวุธยิงเยอะขนาดนี้แจกๆไปเถอะ ลดกระหน่ำฮะ นี่แน่ โอ้โอ้โอ้ กันสแปร์ซะ มันยิงโลกเกือบแตกไปสุดท้ายก็กลับมาแป๊บเดียวเต็มโคตรดี นะ สุดท้ายกับเมซาร่า นี่ ตั้งของไว้พร้อมเลยครับ แม่งต้องตามมาโยโรบีใส่กูแน่ <laughs> ไม่ให้หรอก อืมสแปร์สแปร์สแปร์ เน้นว่าอย่ายิงติดต่อกันนะครับไม่งั้นมันจะ ไอเขาเรียกอะไรยิงแล้วมันไม่ออกหมดเพราะว่ามันเพิ่งกลางบิดไป นี่ไง กลางสไนสไนสไนโอ้โหไม่โดนเลย นูบเอง เรียบร้อย เอาง่ายๆอย่าโดนเข้าก็พอ อยู่ใกล้ๆแล้วเราอาจจะลนเพราะว่ามันไม่มีเราไม่มีอาวุธ เอาไว้โจมตีประชิดไงนอกจากปืน ปืนก็ต้อง ปืนยิงประชิดนั่นแหละเอาปืนไปตบไม่ได้ไม่ใช่ เอ ดี จี โอ
戦いは。
ตอนใน เอ็กซ์ ตี ก็เหมือนกันไม่มีอาวุธประชิดต้อง รอกาดหรือไม่ก็ปล่อยลำเลียงของดักคนข้างหน้าเอาอย่างเดียวฮะ ไป หนึ่งหนึ่งกันต่อ เปิดวอร์ดไว้เหมือนเดิมทีนี้เรื่องที่จะคุยก็เอาเป็นเรื่องที่คนชอบมักจะมีประเด็นบ่อยๆกับหุ่นตัวนี้ก็คือเรื่องชื่อของมันนี่แหละอย่างที่ผมบอกว่าโตหุ่นน่ะมันสามารถอ่ะเจอคนวะ มันสามารถอ่านได้ทั้ง zabanya กับ zabanya เพราะถ้าอ่านแบบญี่ปุ่นน่ะคือญี่ปุ่นมันอ่านย่าตรงตัวก็ได้แต่ว่าตามภาษาที่มันเขียนอ้าวเฮียหุ่นโยโร่นี่ว่ะโอเคตานี้ไม่นับหรือเปล่าวะ
何を企んでいようが行かせるわけにはいかねえな。
ต้องลองดูก่อน
どうやら最後まで剣を収めるつもりはないのですわね。
จริงหรือเปล่า อืม โอเคตัวแรกไป โอ้แม่งเอาตัวมาโยนทั้งนั้นเลยนี่ว่ะนี่แน่กูไม่ให้หรอก กัน อืม โอ้เอา สังงั้นไอ้กูโอ้อืมไม่ให้หรอก เจ้าหุ่นมา เล่นอย่างนี้กูเหรออุ้ยลืมลืมโล่มันกันข้างหน้า เอา นี่นี่นี่อะไรคือมันเอาหุ่นเลเวลหนึ่งมาแต่มันทำอย่างนี้วะ มึงมาเก็บ quest ปีใหม่เหรอเอ้ยไม่ quest ฉลองครบรอบอ่ะมันครบจบไปนานแล้วนี่ อืม นี่ อ่ะหมดหมดก๊อกแล้วหมดก๊อกแล้วอ่ะ ส่งของส่งของครับเรียบร้อยจบ <laughs> อะไรวะ ไม่เอาไม่เอาตอนนี้ไม่นับ โอเคครับจากตาเมื่อกี้ฮะ อ้าวเฮียเจอคนเลยวะ
では。
ก็ดีรอบนี้จะได้แบบว่าเปิด เอ ไอ ไว้จะได้เจอบอทจริงๆมั้งเดี๋ยวต่อจากเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้เราคุยกันว่า zabanya เนี่ยคนญี่ปุ่นอ่านว่า zabanya ซึ่งพอมาเป็นในบ้านเราเราก็เรียกกัน zabanya ตั้งแต่แรกก่อนที่จะมีมาอีกทีนึงว่าเออตัวหุ่นตัวเนี้ยมันอ่าน zabanya นะซึ่งเอาจริงๆถึงผมจะรู้ว่ามันอ่าน zabanya แต่ผมก็ติดเรียก zabanya มาตั้งแต่แรกแล้วตามที่เข้าหนังโรงมาตอนตอนแรกฮะสมัยนั้น
何を企んでいようが
มันก็เหมือนกับในฮอนไคอ่ะ น้องโบนย่าโบเนียก็เหมือนกันครับ
戦いになるんですね。
นี่ missile แจกความสุขแจกความสุขก่อนเลย เพราะฉะนั้นแล้ว มันไม่ใช่แปลกหรอกที่มันจะเป็นดราม่าบ่อย บินเข้ามาตรงๆอย่างนี้ไม่กลัวเลยงั้นเหรอ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ยแหลกในอีมูตัวเองนั่นแหละ <laughs> บาปกรรมพวกใช้อีมู อืมอืม อืม ก็นะ ถ้าเกิดหุ่นฝั่งหนึ่งมันไม่ใช่หุ่นแบบว่ามีโลกกันข้างหน้าก็ไม่มีอะไรต้องห่วง โอ้ยนั่นแหละกูโดนแล้ว ประมาทเอง อืม นี่ กลางโล อืมอืมส่งได้สามนัดเอาไม่ถึงช้าไปนิดเดียวอืม เจ ต่อไปต่อมา เอจิสโอ้ทำไมมันมีแต่หุ่น เจนแรกทั้งนั้นเลยวะน่ะแต่ก็ประมาทไม่ได้เลยแม่งเยอะกว่ากู นี่นี่เอาไป กลาง มาละ กลางปืนไว้ก่อน อืมลอยไว้ลอยไว้ถ้าเราลอยสูงๆปล่อยบิดดักไว้ก็ได้ละ ไม่ผิดกฎ นี่บินไปไหน อืม คืออาวุธแม่งเยอะ แล้วคุณลองคิดสภาพ มันความรู้สึกเหมือนตอนเล่น Extreme อยู่อย่างหนึ่งคืออาวุธเยอะจนไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงให้คุ้มค่าที่สุด <laughs> กำลังว่าเฮ้ยถ้าใช้อาวุธนี้มันจะเข้ามาหาได้หรือเปล่าวะอะไรประมาณนั้นน่ะ นี่ บิดบิด กลาง กลางสิวะเออ <laughs> อัดหน้า บิดบิดอ่ะ อืมอืมสามนัดหมดละ อ่ะยิงมาไหม โอเคแค่นี้แหละ สบายสบายไป อย่ากดดันตัวเองฮะใครเข้ามาใกล้ๆเอาบีบัดหน้ามันเอ้ย โอเค นี่แหละคือ Celestial Being จบจบง่ายๆอยากได้อันตีท่าสี่มากเลยอะ โอ้แม่งมีแต่หุ่นเจนแรกนั้นเลยนี่หว่านายคนนี้ อ่ะบีดอ่ะบีด เฮ้ยแอบ missile อัดหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับกลัวคนเข้ามาใกล้ๆถ้าเกิดเราโจมตัวจริงๆกดโล่แล้วก็ตามด้วย missile ต่อได้เลยฮะ ถ้าอื่นก็ได้แหละแต่ว่าผมว่า missile มันครอบคลุมได้ดีที่สุด นี่ ลุกขึ้นมา ฮะเอาสักอย่างไป ลุกขึ้นมาอ่ะ บูชเรียบร้อย ไอ้ตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวพอไปตอนสองสองฮะ กูว่าเจอของจริง ต้องแจ็คพอตอะแบบว่าเจอหุ่นต่อยหนักๆตุ้ยหรือไม่ก็แบบหุ่นมีโลกกันข้างหน้านะไวๆรับรองว่ามีกรี๊ดแตกแน่นอน
戦いは終わり。
ไปกันดีกว่า อ่าระวังอ้าว ไม่มีให้ระหว่างรอแม่งให้กูมาเจอนี่เลย โถ่เฮ้ย
準備完。
กำลังจะบอกว่าระหว่างรอเนี่ย ผมเอาจริงๆตอนนี้หมดมุกแล้วไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรกับดั้มจีนเพราะลีกเราก็เคยพูดกันมาหมดแล้ว หุ่น super limited ที่เราก็เดาๆกันว่าก็เข้ามากันเกือบหมดแล้ว มาลองเดากันดีกว่าว่า พวกหุ่นที่เหลือต่อไปเนี่ยที่มันจะเข้ามีโอกาสที่จะเป็นแบบว่าหุ่นที่ แบบว่าเหนือความคาดหมายจากเกมหลักอะไรอย่างนี้ดีกว่าไหม ผมก็ยังคาดหวังอยู่นะว่าไม่เกมใดเกมหนึ่งจะต้องเอา Silver Bullet เข้า
何を企んでいようが
เป็นหุ่นในนาทีตอนตัวเดียวที่ตอนนี้ยังไม่มีเกมไหนมีก่อนฮะ
攻め込まれる前に出て、少しでも有利な状況を。
มา ไป ไป บีมีขนาดใหญ่ ถัดไปฮะ อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่โดน แปะ โอเค เจอกระบอกก็สบายๆไป อืม กลางกลาง เอาเฮียกลางตอนแม่งล้มพอดี อันนี้เสียของฮะ ไม่ควรทำ อืม อืม แยก โอ้ลืมลืมไปบอกว่าถ้าเกิดเราเล่นสองสองเนี่ย มันสามารถมาติดล็อกได้นะครับ ไอ้ beam snipe ของ จี เอ็ม Pistol นี่หลบหลังตึกคิดว่าจะรอดเหรอครับ เอ้ยเอ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าดูถ้าดู โอ้ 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 ถ้าดูด เนี่ยลุงนี้น่าจะ เออว่ะกลางโลกก็ไม่ได้ดีกว่าแม่งโลกมันไม่ได้กันฟัน อ่ะส่งให้เพื่อนบ้าง จะได้รู้ว่าเราส่งให้เพื่อนได้นะ ไม่เอาไปซะ อืม เลเจนด์ก็มาดีวะ คิดว่าบิดเยอะแล้วของเล่นเยอะฮะ ไปครับ แปะ แปะ อืม ยิง โอ้ยิงแย่งไม่ยังรอ แปะ อืมอืม เรือเราเหลือน้อยละ เรารีบจบเกมเลยดีกว่า จะได้ไป เป็นภาระ บีมขนาดใหญ่ไม่โดน อ๋อ แม่งติดพื้น <laughs> ไปเลยครับ บีด บีด เฮ้ยเก็บโอ้ไม่เอานะไม่จิ้นอย่าเพิ่งเข้ามา โอเค กูเสร็จธุระละ กลับมาหาดิ เฮ้ย ไม่โดน แปะ มาหลังตึก gaming ส่งบิดครับส่งบิดส่งบิด ส่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตาย อืม อย่างนี้ก็ต้องปิดท้ายด้วยของของดีของดีจาก Celestial Being เอา บอดแม่งยิงล้มอ่ะโหย ไม่มันเลย มามาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมามา โอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วปี พอดีคือ Celestial Being อุ้ยไม่ตาย ดังเหนียวดังเหนียว อ่ะกูรอหลังตึก gaming เหมือนเดิมอ่ะ ในเมื่อแผนการ Celestial Being ของเรานั้นล้มเหลวไปแล้วแต่ตอนนี้สำเร็จแน่นอน โอเคจบฮะ ก็เป็นคลิปสบายๆไปอีกคลิปหนึ่งเหมือนเดิม แต่แต่จริงอยากได้ไม้ตายขั้นสี่มากเลย แบบไม่ต้องนึกอะไรอ่ะโดดขึ้นไปแล้วก็ยิงกาจากพื้นลงมา เป็นระเบิดตุ้มต้ามอย่างกับไมเคิลเบย์ โดนไม่โดนไม่รู้ขอขอเน้นระเบิดทั้ง map ไปก่อนฮะโอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับตัว gundam zabanya จาก Gundam Double O Movie Super Limited ลำดับที่ เก้า ของเกมนี้นะครับสำหรับหุ่นตัวต่อไปก็เดี๋ยวเราค่อยมาเดากันอีกทีนึงเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าจะทำหุ่นอะไรเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็ยังไม่มีคำใบ้อะไรนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณที่มีคนให้ยืม ไอ ดี เช่นเคยฮะถ้าเกิดใครที่มีหุ่นอยากจะให้รีวิวหรือว่า request อะไรก็สามารถส่งมาได้หลังไมค์เช่นเคยแล้วเราก็จะเป็นขอทาน gaming ต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่อีกทีหนึ่งครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ